ค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับ ว่า giorno หนึ่งหกศูนย์ หรือ Stylo หนึ่งหกศูนย์ เนี่ย ไม่มาไทยอย่างแน่นอนนะครับ ก็ เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าสาวก ชาวมอเตอร์ไซค์เราเนี่ย มีหลายกลุ่มนะครับที่เฝ้ารอเจ้า giorno หนึ่งหกศูนย์ ที่จะเข้ามาเปิดตัวเมืองไทยเนี่ย คือรอกันอย่างมากแล้วก็ลุ้นกันอย่างมากเลยในช่วงเดือนมกราเนี่ยก็มีข่าวว่าวันที่เก้าเนี่ยจะเปิดตัวนะครับ แต่ก็ค่อนข้างแน่ชัดและค่อนข้างมั่นใจนะครับ เพราะว่าหลายสื่อหลายสำนักเนี่ย ก็ได้ออกมาแล้วนะครับนะมาไขข้อสงสัยแล้วนะครับว่าคือไม่น่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับว่าถึงสาเหตุนะครับว่า ทำไม Stylo หนึ่งหกศูนย์เนี่ยมันไม่มาไทยอ่ะทั้งๆที่คนไทยก็เฝ้ารอและอยากได้มันนะครับ เนื่องจาก ข้อแรกนะครับ ที่ผมคิดนะครับ อย่างแรกเลยคือ giorno หนึ่งสองห้า เนี่ยบ้านเราเนี่ยยังคงขายดีอยู่นะครับ ถ้าเอามาเนี่ยมันก็เหมือนจะทับลายกันนะฮะโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ด้วยรูปทรงต่างๆอะไรเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน ถึงแม้หลายคนจะบอกว่าเฮ้ย ซีซี มันไม่เท่ากัน แต่มันก็แย่งกลุ่มตลาดรถประเภทเดียวกันอยู่ดีนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูดิ อ่ะอย่างมีคนคนนึงเนี่ยจะมาออกรถเนี่ยเขาก็ดูไว้สองรุ่นเนี่ยถ้าเขาเอา Stylo หนึ่งหกศูนย์ไป จีออโน่ หนึ่งสองห้า ก็คือขายไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะมีตัวเลือก แต่ถ้าเราไม่มีตัวเลือก มี giorno หนึ่งสองห้า อย่างเดียว ยังไง giorno หนึ่งสองห้า ก็เพิ่มยอดขายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขายได้แน่ๆ เนี่ยครับ นี่เป็นหนึ่งข้อนะครับ ที่ผมคิดเอาไว้นะครับ เพราะมันทับลายกัน นะครับ อย่างที่สองนะครับ giorno เนี่ยนะครับ มีการผลิตอยู่ในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ ไม่มีเหตุผลนะครับ ที่จะเอารถประเทศอื่นมาขายบ้านเรานะครับนะ ถามว่าเฮ้ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยลีดล่ะทำไมลีดยังเอามาเอาของเวียดนามมาขายได้เลย นั่นเพราะว่าลีดมีพื้นฐานการผลิตอยู่ที่เวียดนาม ซึ่งบ้านเรามันไม่มีไง ก็เลยต้องเอามาแต่เนี่ยของเรามีอ่ะ แล้วเราจะไปเอาของของประเทศอื่นมาขายทำไมนึกออกไหมครับนะเพราะว่าของเรามีถ้าของเราไม่มีอ่ะเราก็อาจจะดึงมาขาย แต่ของเรามีเนี่ยซึ่งไม่มีเหตุผลที่จะเอามาแน่นอน ผมค่อนข้าง confirm และก็ยืนยันนะครับว่า เพื่อนๆรอให้ตายยังไงมันก็ไม่มานะครับ กับ Stylo หนึ่งหกศูนย์ หรือว่าที่ giorno หนึ่งหกศูนย์ นั่นแหละครับนะฮะก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่รอนะฮะ ก็ เป็นการอัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนะ จีออโน่ หนึ่งหกศูนย์ ผมเห็นในกลุ่มนะครับ หรือใน Facebook เนี่ยโพสต์กันลืมเลยนะครับว่า เฝ้ารออยากได้รูปทรงมันสวยซะเหลือเกิน อยากจะได้มาเป็นเจ้าของ อยากจะเอามาปั้น อยากจะเอามาแต่ง แต่ก็ เสียใจด้วยนะครับ <laughs> ยังไงก็ใช้ giorno ไปก่อนแล้วกันนะ giorno ยังไงก็ยังสวยอยู่นะ ถ้าให้ผมมองจริงๆนะ ผมพูดแบบไม่ได้อวยนะ ผมว่า giorno หล่อกว่านะครับนะ สไตโลตูดมันค่อนข้างที่จะเหมือนคล้ายพวกฟีโน่ไปหน่อยอะ ความรู้สึกมันเหมือนฟีโน่เพราะว่ามันคุมล้อได้ไม่เยอะเท่า giorno ในความรู้สึกผมอะ เออมันก็แล้วแต่คนจะชอบอะเนาะผมแต่ส่วนตัวผมผมมองว่าเอ้ยมันทำไมแอบคล้ายพวกเอ่อฟีโน่วะ มันจะดูเก่าๆไปหน่อยผมก็เออเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็ มารอดูกันนะครับว่า Honda จะเอารุ่นใดมาเปิดตัวในวันที่ เก้า นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับ หลังจาก Honda เปิดตัวและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็รบกวนขอกำลังใจกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาพบคลิปนะครับ การวิเคราะห์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์กับ ข่าวใหม่ๆ เกี่ยวกับในประเทศต่างประเทศเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะผมจะพยายามมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวไงเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ